อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของคำบอกช่วงเวลาจากเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเรา เรามาชมวิดีโอสื่อการเรียนรู้พร้อมๆกันไปเลยค่ะ ไป
วันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคย ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวน้องๆอย่างมากเลยนะครับ ว่าแต่น้องๆรู้ไหมครับ ว่าเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยในชีวิตของเรา ฉะนั้นวันนี้เราจะได้เรียนรู้วิธีเรียงลำดับเวลาเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเรากันครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆเข้าใจความหมายของคำว่าอดีต ปัจจุบัน และอนาคตกันไหมครับ ลองช่วยกันบอกหน่อยนะครับว่าตามความเข้าใจของน้องๆ ความหมายของอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มีความหมายอย่างไร
คำว่าอดีตก็หมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วและได้ผ่านพ้นไปแล้ว ซึ่งคำที่ใช้บอกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไปแล้วว่าเป็นอดีตคือ เมื่อวานนี้ อาทิตย์ที่แล้ว เดือนก่อน เป็นต้นครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ เดือนก่อนเป็นวันเกิดของเพลิน อายุครบแปดขวบ อาทิตย์ที่แล้วลอยไปว่ายน้ำกับเพื่อนๆครับ
ส่วนคำว่าปัจจุบันก็หมายถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เรากำลังประสบอยู่ ดำเนินอยู่ มีคำที่ใช้บอกเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น แสดงถึงความเป็นปัจจุบัน ก็คือ วันนี้ สัปดาห์นี้ เดือนนี้ ขณะนี้ เป็นต้นครับ ตัวอย่างเช่น วันนี้มีกิจกรรมเข้าค่ายในโรงเรียน ตอนนี้จินดาเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเป็นต้น
และคำว่าอนาคตก็หมายถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวลาต่อไป ซึ่งก็มีคำที่บอกถึงเหตุการณ์ในอนาคตคือ พรุ่งนี้ สัปดาห์หน้า เดือนหน้า เป็นต้นครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ คือ พรุ่งนี้โรงเรียนหยุด เต้ยคิดว่าจะไปซื้อหนังสือที่ห้างสรรพสินค้ากับคุณแม่ ปีหน้าจินดาจะเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ
เล่าสู่กันฟัง
พักมาทำกิจกรรมกันก่อนนะครับ ให้น้องๆบอกเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มาคนละหนึ่งเหตุการณ์ ลองยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันของตัวเองกันมานะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ เรามีการใช้คำบอกช่วงเวลากันอยู่เสมอเลยใช่ไหมครับ ทั้งคำว่า วันนี้ พรุ่งนี้ เดือนที่แล้ว เดือนนี้ เดือนหน้า นั่นก็เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์ที่เรากำลังกล่าวถึงนั้น เป็นเหตุการณ์ในอดีต ในปัจจุบัน หรือว่าในอนาคตนั่นเองครับ ที่บ้านของเต้ย วันนี้เต้ยนั่งดูโทรทัศน์กับพ่อและแม่
เดี๋ยวรายการนี้จบแล้วไปนอนได้แล้วนะ พรุ่งนี้จะตื่นสายนะ
ครับแม่ อ้าวเต้ยมาแล้วเหรอ ทำไมวันนี้มาสายจังอะ
หน้าตาเธอก็ดูเหมือนยังไม่ตื่นเลย
เมื่อคืนเรามัวแต่ดูโทรทัศน์น่ะ ก็เลยเข้านอนดึกเลย ตอนเช้าก็ตื่นสายอีก วันนี้เลยมาโรงเรียนสายเลย
มาโรงเรียนสายก็เพราะว่าตื่นสายนั่นเอง ว่าแล้วเชียว
อืม มาสายอายเพื่อนเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเข้านอนเร็วๆ พรุ่งนี้จะได้ไม่ตื่นสายแล้วก็จะได้ไม่มาโรงเรียนสายอีก พรุ่งนี้นายอย่ามาสายอีกนะเต้ย แน่นอน พรุ่งนี้เราจะมาแต่เช้าเลยล่ะ น้องๆเห็นไหมครับ ว่าทั้งพัด พลอย เต้ย และคุณแม่ ต่างก็ใช้คำแสดงช่วงเวลาทั้งนั้นเลย ทั้งคำว่า เมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เมื่อตอบคำถามครบทุกข้อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลามาตรวจสอบคำตอบที่ถูกต้องกันครับ ข้อหนึ่ง คำใดที่แสดงถึงเหตุการณ์ที่เกิดไปแล้ว คำตอบที่ถูกต้องคือ เมื่อวานนี้ เพราะเมื่อวานนี้ก็คือ วันที่ผ่านมาแล้วหนึ่งวัน ซึ่งแสดงถึงความเป็นอดีตเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วครับ ข้อสอง คำใดที่แสดงถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น คำตอบคือ วันนี้ เพราะวันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบันกำลังเกิดขึ้นนะครับ ข้อสาม ตอนนี้แม่ไม่อยู่บ้าน เหตุการณ์นี้แสดงถึงช่วงเวลาใด คำตอบคือ ปัจจุบัน เนื่องจากตอนนี้หมายถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นครับ ข้อสี่ โรงเรียนปิดเทอมเมื่อเดือนก่อน เหตุการณ์นี้แสดงถึงช่วงเวลาใด คำตอบคือ อดีต เนื่องจากอดีตหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว โรงเรียนปิดเทอมเมื่อเดือนก่อนก็แสดงว่าโรงเรียนปิดเทอมไปแล้วครับ น้องๆครับ คำที่แสดงช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตนั้นมีอยู่มากมายหลากหลายคำนั้น ก็เพราะว่าในชีวิตของเราจะต้องเจอกับเหตุการณ์ทั้งที่เกิดขึ้นไปแล้ว เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น การนำคำที่แสดงช่วงเวลาอย่างเช่น วันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้มาใช้ ก็จะทำให้เราสามารถระบุเวลาต่างๆได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับ และเมื่อน้องๆจะนำมาใช้ ก็ต้องใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ในครั้งหน้าก็ยังคงเป็นเรื่องของช่วงเวลาเช่นเดิมครับ แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นต้องคอยติดตามนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้รับชมคลิปวิดีโอสื่อการเรียนเรื่องคำบอกช่วงเวลาจากเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเราแล้ว คุณครูหวังว่านักเรียนก็คงจะเข้าใจและแยกแยะคำต่างๆออกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต นักเรียนก็คงจะสามารถแยกแยะได้แล้วนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว คุณครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำใบงานเรื่องคำบอกช่วงเวลา หลังจากที่นักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วก็ให้ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูยาเลยนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ คุณครูก็อยากจะขอย้ำเตือนในเรื่องของการดูแลตัวเองในช่วงโควิด สิบเก้า นี้ ให้นักเรียนปฏิบัติตัวเหมือนที่คุณครูได้สอนไปนะคะ ก็คือเว้นห่าง ล้างมือ ไม่จับถือของใช้ร่วมกัน ตะวักกันและดูอา ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ คุณครูอยากจะให้เรายกมือขึ้นมา ขอดูอา ป้องกันตัวเราให้พ้นจากโรคระบาดนะคะ อ่าอ่านดุอาพร้อมๆกันเลยค่ะ อัลลอฮุมมะอินนี อะอูซุบิกา มินันบารอซี วันยูนูนี วันยูซามี วะมิงไซยิอินอัสกอม ขอให้พวกเราพ้นจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้ไปได้ด้วยความง่ายดายนะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์